สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการ Dow Pack Guru ค่ะ วันนี้นะคะเรานัดทีมเทคนิคมาคุยเช่นเคยนะคะ วันนี้เรานัดพี่นิวมาด้วยใช่ไหมคะพี่รังสรรค์
ใช่ครับ
ว่าแต่ว่าเอ๊ะวันนี้เห็นดรนิวหรือยังคะยังไม่เจอเลย
ยังไม่เห็นเหมือนกันครับ เดี๋ยวรอนิวแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ อ้าวดรนิวมาพอดีเลย
โอ้ยขอโทษครับผมมาช้านิดนึง พอดีว่าตอนนี้ผมเจอปัญหานิดหน่อยติดลูกค้าเจ้าหนึ่งมาซึ่งเนี่ยเขาให้ฟรีตัวอย่างด้วยครับ
โอ้ได้ฟิล์มมาด้วย
โอ้ ได้เลยค่ะ งั้นอย่างนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันในห้องประชุมดีกว่าไหมคะ
ดีครับ
ได้เลยค่ะไปเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ไป ไปครับโอเคครับไหนนิววันนี้ลูกค้านิวเจอปัญหาอะไรมาบ้างครับให้เล่าให้ฟัง
ครับพี่ ก็วันนี้คือผมอะเข้าไปพบลูกค้าแล้วลูกค้าเขาบอกว่ามีปัญหาคราบขาวระหว่างกระบวนการเป่าฟิล์มและนอกจากนั้นเนี่ยตอนที่กระบวนการแพ็คสินค้าครับไอ้คราบขาวเนี่ยมันก็ไปขัดขวางการบรรจุสินค้าของเขาแล้วก็ระหว่างการซีลด้วยครับปัญหาเนี่ยพอเขาส่งฟิล์มไปให้ลูกค้าของเขาอีกทีหนึ่งสินค้ามันก็ถูกตีกลับมาทำให้เขาส่งของไม่ได้ครับพี่ซึ่งปีปีหนึ่งเนี่ยมันเจอปัญหาแบบเนี้ยหลายครั้งมาก
แบบนี้ก็แย่เลยสิคะพี่นิวพี่รังสรรค์
อืมครับในเอ๊ะแต่ว่านิวลองเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าปัญหาคราบขาวเนี่ยโดยปกติมันจะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง
อืม จริงๆแล้วคราบขาวเนี่ยมันเกิดได้หลากหลายสาเหตุนะครับซึ่งหนึ่งมันอาจจะเกิดจากกระบวนการที่ระหว่างการเป่าฟิล์มที่ใช้ความร้อนมากเกินไปหรือระหว่างการเก็บสินค้าอุณหภูมิของคลังสินค้าเนี่ยสูงเกินไปหรือเกิดระหว่างการขนส่งสินค้าฟิล์มเนี่ยมีการเสียดสีกันอันสุดท้ายครับเกิดจากการ surface treatment ที่ไม่เหมาะสมครับแต่ปัญหาที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยหรือสาเหตุที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันแก้ไขค่อนข้างยากครับ
โอ้โห งั้นอย่างนี้เรามีวิธีแก้ปัญหาได้ยังไงบ้างอะคะพี่รังสรรค์
จริงๆแล้ววิธีแก้ไขปัญหาก็ทำได้หลายวิธีด้วยกันนะครับ อย่างเช่นการควบคุมอุณหภูมิในระหว่างการที่เราเป่าฟิล์ม หรือคุมอุณหภูมิของคลังสินค้าที่เรามีการจัดเก็บสินค้านะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ววิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการเปลี่ยนชนิดของเม็ดพลาสติก
อืม
นะครับ โดยตอนนี้มีสินค้าเม็ดพลาสติกโพลีเอทิลีนชนิดใหม่ เรียกว่า ซี โอ เอฟ Stable Resin เอ็กซ์ ยู เอส ห้าเก้าเก้าเก้าจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ซี โอ เอฟ เนี่ยย่อมาจากคำว่า Coefficient of Friction นะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะสามารถลดปัญหาคราบขาวได้ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของความเร็วในการบรรจุสินค้าได้ด้วย ถ้าผู้ผลิตเปลี่ยนมาใช้เม็ดพลาสติก ซี โอ เอฟ Stable Resin จะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้เลย เพราะว่าเราได้ทำการทดสอบเม็ดพลาสติกชนิดนี้ภายในห้องทดลองแล้ว พบว่าคราบขาวเนี่ยจะไม่เกิดขึ้น ค่าความลื่นของฟิล์มก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนัก ระหว่างที่เราจัดเก็บฟิล์มภายใน เจ็ด วัน และการขนส่งหลังจากที่ผ่านไป สิบเอ็ด เดือนด้วยครับ นอกจากนี้นะครับ เม็ดพลาสติก ซี โอ เอฟ Stable Resin เนี่ยยังแสดงศักยภาพในการซีลที่ไม่แตกต่างจากเม็ดโพลีเอทิลีนปกติด้วยครับ
และนอกจากนั้น พลาสติกชนิดพิเศษ ซี โอ เอฟ Stable Resin ยังคว้ารางวัลระดับนานาชาติจาก Ringier Plastic Technology Innovation Award ในปีนี้ด้วยค่ะ
ดีเลยครับพี่ ผมก็จะได้เอาเม็ดพลาสติก ซี โอ เอฟ Stable Resin ไปเสนอให้กับลูกค้าเพื่อแก้ไขปัญหาคราบขาวครับ
ค่ะเยี่ยมไปเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้ solution กันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เจอปัญหาเดียวกันนี้ หรือว่าอาจจะเป็นปัญหาอื่นๆก็ได้นะคะ สามารถทิ้งคอมเมนต์นะคะ ไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ เราจะมีทีมเทคนิคนะคะ ดรนิวแล้วก็พี่รังสรรค์นะคะ เข้าไปช่วยแก้ปัญหาอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสามคนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามกดให้กำลังใจพวกเรานะคะ กดไลค์กดแชร์ได้ทั้งช่องทางของ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยค่ะ เราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ